อยู่ออสเตรเลียค่ะ วันนี้จะมาทำแกงใต้แล้วเหล่านะคะ แกงที่เห็นแวบๆเมื่อกี้ก็คือแกงสมรมค่ะ ส่วนใหญ่ผักที่บ้านใส่ก็จะมีนี่เลยค่ะสตอนะคะ ซื้อมาซองนี้4ดอลลาร์กว่าๆประมาณ100กว่าบาทไทยค่ะอันนี้ก็ใช้ถั่วฝรั่งหรือว่าบ้านเราบางคนเรียกถั่วแขกนะคะ แทนถั่วฝักยาวนะคะ ส่วนหน่อไม้ก็เป็นหน่อไม้กระป๋องนะคะ ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ Coles หรือ Woolworths ราคากระป๋องละดอลกว่าๆประมาณ 30 กว่าบาทไทยค่ะหมูจะใช้เป็นเนื้อหมูสันในเมื่อกี้นะคะ pork fillet นะคะ กับอันนี้ค่ะเป็นกุ้งแชบ๊วยค่ะ green banana prawns นะคะ ส่วนหัวกะทิอันนี้ค่ะมาจากบ้านเราค่ะ เป็นแบบออร์แกนิกนะคะ กระป๋องละ2ดอลลาร์กว่าๆประมาณ 50 กว่าบาทไทยค่ะ ส่วนเครื่องแกงหรือว่าพริกแกงนะคะ ใช้เป็นพริกแกงคั่วกลิ้งค่ะ เพราะว่าพริกแกงกะทิไม่มีที่บ้านนะคะ คุณแม่ก็เลยใช้อันนี้แทนมา adapt กันนะคะ ก็นอนนี้ก็นั่งดูคุณแม่ทำค่ะเพลินๆนี่ค่ะคุณแม่ก็เอาเครื่องแกงไปผัดก่อนแล้วก็ใส่หมูลงไปแล้วก็นี่ค่ะตักหัวกะทิ ใครสังเกตเห็นไหมคะว่าหัวกะทินี่โอ้โหข้นๆคลักๆสมเป็นหัวกะทิจริงๆค่ะเพราะว่าที่นี่เขาเรียกว่า coconut cream นะคะเป็นครีมมากๆ แล้วก็ใส่ผักลงไปค่ะ แกงสมรมมันก็แปลว่าแกงผักรวมค่ะ สมรมเหมือนผสมรวมกันนะคะ ก็เลยมีผัก 3 อย่างค่ะแต่ที่จริงจะใส่ผักแบบอื่นก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่กุ้งปิดท้ายค่ะ เพราะว่ากุ้งสุกง่ายสุดใช่ไหมคะ แล้วก็เรียบร้อยค่ะ เตรียมตัวกินอย่างเดียวเลยค่ะโหกุ้งแน่นๆ ชอบมากแล้วก็มีสตอด้วย ปกติคุณแม่ชอบให้ใส่สตอแบบทั้งลูกนะคะ แต่ว่ากลัวเจอหนอนในสตอเลยคุณแม่ผ่าครึ่งค่ะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ น่ากินมาก